ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เซลพันนะคะ วันนี้เราจะไปไหนกันดีเนาะอ๋อ วันนี้พันมีส่งโดรนนะคะ โดรนการเกษตรตัวใหม่ของเราเลย T50 นะคะ เป็นลำแรกของเซลพันด้วยค่ะ ก็เลยมาส่งให้ลูกค้าที่สุพรรณบุรีนะคะ อยู่อำเภอไหนเดี๋ยวไปดูกัน นะคะ
I wanna take you to a place not very far from here.
Wow. Wow.
เรายกโดรนลงใช่ไหมหลักขั้นตอนต่อไปจะให้ลูกค้าตรวจสอบในเรื่องของสินค้านะคะมีตรงไหนมีส่วนตรงไหนบกพร่องหรือว่ามีการชำรุดเสียหายตรงไหนก็เราจะดูเปิดพร้อมเจ้าหน้าที่ด้านช่างเจ้าหน้าที่เซลล์ที่ลูกค้าพร้อมกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวที่เราในกล่องใช่ไหมคะเรามาดู รีโมทก่อนเลยนะคะ ในกล่องเขาจะบรรจุรีโมทมาในนี่กล่องมาตรฐาน แข็งแรง ตัวนี้เป็นกล่องโฟมนะคะกันกระแทกโอเคจะเป็นคู่มือนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ในการเปลี่ยนนะคะ พวกยาง อันนี้จะเป็นสายคาด คอตัวจะเป็นตัวก็จะเป็นตัวรีโมท โอเค อันนี้เป็น ถ้าเป็นตัว T50 ลิตรนะคะ เราจะมีตัวนี้แถมให้มาด้วยนะคะ เป็น ที่ใส่แบตระบายความร้อนช่วยในการชาร์จนะคะ ในการชาร์จเวลาที่เราใช้งานติดต่อกันนะคะ อาจจะเกิดความร้อนในตัวนี้จะมา support ตัวนี้จะมีพัดลม ตัวนี้ได้เฉพาะตัว T50 ลิตรนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวโดรนนะคะ ตัวโดรน เดี๋ยวพันจะขออนุญาตแนะนำในเรื่องของราคาคร่าวๆให้นะคะ ว่าแต่ละชิ้นแต่ละอุปกรณ์นะราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ ลูกค้าจะได้ดูแล้วคำนวณแล้วเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อครั้งนี้นะคะ ตัว T50 ของเรานะคะ มาดูใกล้ๆเลย ราคาตัวโดรนพร้อมรีโมทจะอยู่ที่ 315,000 บาทนะคะ ตัว T50 ขนาดถังบรรจุสารเคมีนะคะ ทั้งหมดก็คือมีทั้งหมด 40 ลิตรนะคะ โดยที่ออปชั่นเพิ่มเติมมาก็คือหัวฉีดพ่นใหม่นะคะจำนวน 2 หัวที่ได้มากับตัวโดรนนะคะ แต่ลูกค้ามีออปชั่นเสริมได้นะคะ สามารถเช่าซื้อเพิ่มอีก 2 หัวเป็น 4 หัวได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราสามารถเช่าซื้อเพิ่มทั้งหมดเป็น 4 หัว สามารถปรับระดับละอองได้ทั้งหมด 5 ระดับเลยนะคะ ก็คือปกตินะคะ 16 ลิตรต่อนาทีนะคะ ถ้าเราสามารถเช่าซื้อ ถ้าเราเพิ่มเป็น 4 หัวนะคะ ก็จะเป็นอยู่ที่ 24 ลิตรต่อนาทีนะคะสามารถปรับละเอียดของละอองให้เหมาะสมกับพืชแต่ละชนิดได้เลย เราจะมาดูถังฉีดยาทำงานไวเข้าถึงจุดนะคะ และรัศมีการฉีดพ่นนะคะของตัว T50 จะอยู่ที่ 11 เมตรนะคะ ช่วยให้ทำงานได้อย่างรวดเร็ว บินทำงานสูงสุด 10 เมตรต่อวินาทีเลย ถังหว่านปุ๋ยใหม่ลดการเสื่อมสภาพเรามาดูตัวในเรื่องของถังหว่านปุ๋ยนะคะ ช่วยการเสื่อมสภาพของอุปกรณ์ในการหว่านปุ๋ยโดยรัศมีการหว่านสูงสุดถึง 8 เมตรนะคะ และสามารถบรรจุปุ๋ยได้ทั้งหมด 50 กิโลกรัมนะคะในเรื่องของชุดถังหว่านปุ๋ย T50 นะคะ อยู่ที่ราคา 26,400 บาทนะคะ สามารถบรรจุ ปุ๋ยได้หรือหว่านข้าวได้ 50 กิโลกรัมเลยนะคะ มีอุปกรณ์เสริมจานหมุนนะคะ เรามาดูในเรื่องของตัวแบตเตอรี่และแท่นชาร์จตัว T50 กันนะคะ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเลยนะคะ 30,000 มิลลิแอมป์นะคะ รับประกัน 1,500 รอบชาร์จนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 72,000 บาทนะคะ มีกำลังไฟในการชาร์จตัวแท่นนะคะ อยู่ที่ 9,000 วัตต์นะคะ หรือระบบการชาร์จเร็ว 9 นาทีนะคะ อันนี้เฉพาะไฟ 3 เฟสนะจ๊ะ ซื้อโดรนกับคูโบต้าเดี๋ยวน้องพันจะอธิบายคร่าวๆว่าครบครันกว่าที่คุณคิดนะคะรองรับควบคุมเลยว่าสิ่งที่ลูกค้าจะได้นะคะ อันดับแรกคือ SKL สามารถผ่อนชำระกับทางคูโบต้าลิสซิ่งได้เลยนะคะรองรับกับลูกค้าของคูโบต้าได้ มีการผ่อนชำระทั้งหมดหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นรายเดือน ราย 3 เดือน ราย 4 หรือว่ารายปีละ 2 ครั้งนะคะ ต่อไปนะคะ อุ่นใจที่ 2 ในเรื่องของการรับประกันไม่ว่าจะตกหรือหล่นหรือชนนะคะ มีการรับประกันให้ 1 ปี หรือเป็นตามเงื่อนไขของคูโบต้าที่ ระบุไว้ด้วยนะคะ อุ่นใจกับบริการหลังการขายซื้อโดรนของทางคูโบต้าไปแล้ว มีการบริการหลังการขายนะคะ ตรวจเช็คให้ฟรี 1 ปีถึง 2 ครั้งเลยนะคะ บริการถึงหน้าบ้านไม่ว่าโดรนของคุณอยู่ไหน เราโทรหาเราบริการถึงหน้างานได้เลยนะคะ แล้วก็ในการเช่าซื้อของทางคูโบต้านะคะ ของเราบริการส่งมอบให้ถึงหน้าบ้านนะคะ อบรมให้ 2 วันนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ออกใบอนุญาตให้อบรมให้นะคะ ขึ้นคสทช.ให้ แล้วก็สิ่งที่ลูกค้าจะได้ก็คือต่อไปก็คือ ต่อไปนะคะเซลล์น้องพันธุ์จะไปแล้วจะขออนุญาตฝากนิดนึงนะคะ ลูกค้าถ้าท่านไหนหรือลูกค้าท่านใดกำลังจะตัดสินใจสงสัยอยากได้คำแนะนำทุกอย่างเลยสามารถติดต่อหาเซลล์พันเบอร์ข้างล่างได้เลยนะคะเนาะจะใครสนใจก็คือโทรมาในเรื่องรายละเอียดสินค้า การเช่าซื้อการผ่อนยังไงส่งแบบไหน ต้องใช้เงินยังไงเอกสารต้องเตรียมอะไรบ้างโทรหาน้องพันเลยพันบริการถึงบ้านด้วยนะคะ หรือว่าโทรมานะคะ มีครบวงจรเลยนะคะยังไงโทรมาหาพันนะคะเดี๋ยวพันชี้แจงรายละเอียดได้ที่คูโบต้าสรรค์วิทยุเอางี้หรือว่าจะมาหาที่ร้านมาดูสินค้าที่ร้านก็ได้นะคะ ร้านพันจะตั้งอยู่ที่บริษัทคูโบต้าสรรค์วิทยุ 2009 สุพรรณบุรีนะคะ อยู่ที่ตำบลศรีประจันต์อำเภอศรีประจันต์จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ มาเจอพันที่ร้านได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวไป บริการลูกค้าที่กำลัง อยู่ที่นี่ก่อนนะคะบ๊ายบาย